อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ 11.2 นะคะ คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 บทที่ 11 การวัดปริมาตรค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของสสวท.ค่ะ อยู่ในหน้าที่ 114 ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการวัดปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตรค่ะ ทบทวนความรู้ มาตราการตวงหรือการวัดปริมาตรนะคะ ก็คือ 1 ลิตร เท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรค่ะ นี่ก็ต้องจำให้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่า ในแต่ละข้อเนี่ยมีปริมาตรเป็นกี่ลิตรและกี่มิลลิลิตรนะคะ เขาให้เราอ่านปริมาตรเป็นลิตรและมิลลิลิตร แล้วก็เติมคำตอบค่ะ ดูกันในข้อที่ 1 ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปริมาตร 1,000 มิลลิลิตรนะคะ1,000 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตรใช่ไหมคะ อันนี้ 1 ลิตรแล้วนะ เขียน 1,000 มิลลิลิตรไปก่อน อันนี้ 500 มิลลิลิตร อันนี้ 100 มิลลิลิตร ซึ่ง 1,000 มิลลิลิตรเนี่ยมันเท่ากับ 1 ลิตรใช่ป่ะคะ มันเท่ากับ 1 ลิตร ก็แสดงว่าปริมาตรของน้ำในข้อนี้ก็คือ 1 ลิตรกับอีก 500 บวก 100 ก็เป็น 600 ก็เป็นปริมาตรทั้งหมด 1 ลิตรกับ 600 มิลลิลิตรค่ะ ก็เขียนไปเลย 1 ลิตร 600 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 มีปริมาตรของน้ำ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ย 2 อัน ก็คือเป็น 2 ลิตรใช่ไหมคะ อันนี้รวมกัน อันนี้ 1 ลิตร อันนี้ 1 ลิตร รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ บวกกันเป็น 2 ลิตรใช่ไหมคะ ต่อมาอันนี้ 500 500 มิลลิลิตร อันนี้เท่าไหร่คะ อันนี้ 40 อยู่ระหว่าง 40 กับ 60 ก็เป็น 50 มิลลิลิตรนะคะ รวมแล้วเป็น 2 ลิตรกับอีก 550 มิลลิลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อ 3 กับข้อ 4 ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะคะ ข้อ 3 กับข้อ 4 ค่ะ ข้อ 3 ก็จะมี 1,000 มิลลิลิตร 1 กระบอก หรือ 1 ถ้วยตวง 1 ถ้วยนะคะ ก็ 1 ลิตร มันคือ 1 ลิตรนั่นเอง แล้วก็ 500 มิลลิลิตร อันนี้อยู่ระหว่าง 200 กับ 300 ก็คือ 250 มิลลิลิตร ก็แสดงว่ามีน้ำทั้งหมดเนี่ยเป็นปริมาตร 1 ลิตรกับอีก 750 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 4 มี 1 ลิตรอยู่ 2 อัน ใช่ไหม ก็เป็น 2 ลิตรใช่ไหมคะ อันนี้ อยู่ระหว่าง 100 กับ 200 ก็คือ 150 มิลลิลิตร อันนี้อยู่ระหว่าง 60 กับ 80 ก็คือ 70 มิลลิลิตร ก็อันนี้ 2 อันนี้บวกกัน 150 กับ 70 บวกกันได้ 220 มิลลิลิตร ก็แสดงว่าข้อนี้นะคะ มีปริมาตรน้ำทั้งหมดก็คือ 2 ลิตร กับอีก 220 มิลลิลิตรค่ะ เสร็จแล้วในหน้าที่ 114 เดี๋ยวเรามาต่อกันในหน้าที่ 115 ค่ะ ก็จะคล้ายๆกันนะคะ จะคล้ายๆกันเลย ไม่ยากค่ะ อ่านปริมาตรและความจุเป็นลิตรและมิลลิลิตร แล้วก็เติมคำตอบ อันนี้นะคะ น้ำฝรั่งเทออกมาแล้ว มี 1,000 มิลลิลิตร อันนี้ก็เป็น 1 ลิตรค่ะ ส่วนอันนี้ 200 มิลลิลิตร ก็แสดงว่าน้ำฝรั่งที่เทออกมานี้มีปริมาตร 1 ลิตร กับอีก 200 มิลลิลิตรค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 ค่ะ น้ำมันเต็มแกลลอนมีปริมาตรเท่าไหร่ มันมีปริมาตร 1,000 มิลลิลิตรเนี่ย 2อัน ก็คือ 1,000 มิลลิลิตรก็คือ 1 ลิตรนั่นเอง 1 ลิตรกับ 1 ลิตรบวกกันได้ 2 ลิตร อันนี้ มันจะมี 5 ขีดเล็กๆ 5 ขีดเล็กๆ ก็แสดงว่า 1 ขีดเนี่ยมีปริมาตร 100 มิลลิลิตรใช่ไหมคะ แล้วมันเลย 500 มิลลิลิตรไป 3 ขีด 1 2 3 ก็แสดงว่าอันนี้มี 800 มิลลิลิตรค่ะ น้ำมันเต็มแกลลอนมีปริมาตร 2 ลิตร 800 มิลลิลิตร อันนี้เขาก็บอกมาอยู่แล้วว่าน้ำมันเต็มแกลลอน ก็คือเทจากเต็มๆออกมาแล้วได้ 2 ลิตร 800 มิลลิลิตรเลย แสดงว่าแกลลอนเนี้ยก็ต้องมีความจุอยู่ที่ 2 ลิตร 800 มิลลิลิตรนั่นเอง ต่อมาไปที่ข้อที่ 3 ค่ะ น้ำในขันนะคะ น้ำเต็มขันเนี่ยพอเทตวงออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ก็จะได้ 1,000 มิลลิลิตรเนี่ย 1 กระบอกตวงนะคะ ก็คือ 1 ลิตรนั่นเอง แล้วก็ มีปริมาตร100มิลลิลิตร อันนี้100มิลลิลิตร1กระบอกแล้วก็อันนี้อยู่ระหว่าง80กับ100ก็คือ90มิลลิลิตร อันนี้100เขียนเลขผิดนะคะ อันนี้บวกกัน100บวก90เป็น190มิลลิลิตร ก็แสดงว่าน้ำเต็มขันนี้มีปริมาตร1ลิตร190มิลลิลิตร ขันนี้มีความจุเนื่องจากน้ำเนี่ยมันเต็มขันแล้วนะคะมันก็เลยจะต้องมีความจุ1ลิตร190มิลลิลิตรเช่นกันค่ะ ต่อไปในหน้าที่116เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะเขาจะมีตัวแดงอยู่ข้างล่าง บอกว่าคำตอบอาจแตกต่างกันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตวงจะอะไรแบบไหนนะคะ อันนี้ เขียนเส้นและระบายสีในรูปเครื่องตวงที่แสดงปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะ อันนี้เขาให้มานะคะน้ำเต็มเหยือกมีความจุ3ลิตร500มิลลิลิตร อันนี้เราก็จะทำยังไงก็ได้แล้วแต่เรานะคะก็คืออยู่ในขอบเขตภาชนะที่เขาให้มาอาจจะไม่ต้องเทน้ำให้เต็มทุกถ้วยตวงไม่จำเป็นนะคะแล้วแต่เราค่ะ อันนี้ขอเลือกเป็น3ลิตรก็ขอเลือกอันที่เป็น 1,000 มิลลิลิตรเนี่ยทั้งหมด3ถ้วย3กระบอกนะคะ เราขีดไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาระบายทีหลังอันนี้ก็เป็นสีฟ้าอ่อนนะคะ แล้วก็500มิลลิลิตร ก็ขอเลือกเป็น อันที่เป็น 1,000 มิลลิลิตรแต่ว่าขีดแค่ถึงเลข500นะคะ ใครจะไม่เอาอันนี้ก็ได้ใครจะมาเอากระบอกเล็กอันนี้500แล้วก็ขีดเต็มก็ได้เหมือนกันนะคะ มาระบายเลย อันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนเนาะก็จะเป็นสีเดียวกับน้ำเลยนะคะใครจะเอาสีอื่นก็ได้ค่ะหรือว่าใครไม่มีสีก็เอาเป็นดินสอแรงเงาก็ได้ค่ะ สีที่เลือกควรจะต้องเป็นสีอ่อนๆนะคะเราจะได้เห็นตัวเลข ก็เสร็จแล้วในข้อที่1ไม่ยากนะคะก็คือเราให้เราขีดเส้นปริมาตรที่เราจะเทน้ำไปก่อนเนาะแล้วเราก็มาระบายมันก็จะเร็วนะคะ ต่อมาในข้อที่2ค่ะ น้ำในเหยือกมีปริมาตร1ลิตร750มิลลิลิตร อันนี้1ลิตร เราก็ขอเลือกอันนี้1ลิตร แล้วก็750เราขอเลือกเป็น500เนี่ยเต็มถ้วย1อัน อันนี้1ลิตรกับ500แล้วนะ เหลืออีก250เราก็ขอเลือก200เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็อีก50ก็ขอเลือกเป็นถ้วยเล็กตรงนี้ มันจะไม่ถึง60เนาะ มันอยู่ระหว่าง40กับ60ก็คือ50นะคะ ระบายเลย เขาตัวแดงไว้นะคะว่าคำตอบมีหลากหลาย เพราะฉะนั้นเราอาจจะระบายไม่เหมือนกันก็ได้ค่ะ แต่ว่าพอ บวกตัวเลขแล้วเนี่ยมันได้ปริมาตรตามที่เขากำหนดนะคะ ก็ได้เหมือนกันค่ะ ก็เสร็จแล้วในข้อที่2นะคะ ในหน้าที่116ค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ